ใบชาสุดท้ายแห่งพงสาลี หมอกขาวข้นปกคลุมดอยสูงของแขวงพงสาลี กลิ่นหญ้าฝาดคละคลุ้งในอากาศปนกลิ่นควันไฟจากกระท่อมเล็กๆริมผาข้าวหอมมะลิเดินฝ่าดินลื่นชื้นพร้อมกับ THA 6000 หุ่นยนต์คู่ใจ ซึ่งแปลงร่างให้มีลักษณะคล้ายเป้ไม้ไผ่หลังชาวบ้าน เบื้องหน้าคือเฮือนชาเงา เรือนไม้เก่าที่เหมือนผุพังแต่กลับยังคงตั้งอยู่ตรงยอดผาเหนือเมฆ ชาวบ้านเล่าว่าใครได้ดื่มชาเงาแล้ว จะได้เห็นอดีตชาติของตนเองและรับรู้สิ่งที่หลงลืมในวิญญาณ เฒ่าแสงชายแก่ผู้เฝ้าเฮือนกล่าวโดยไม่มองหน้า เจ้าอยากเห็นสิ่งที่เคยเป็นต้องชงเองดื่มเองและรับผลของมันเอง เธอรับใบชาแห้งเพียงหนึ่งใบ ใบของต้นไม้โบราณที่ชาวบ้านเรียกว่า ต้นแม่ป่า ซึ่งว่ากันว่างอกขึ้นมาตั้งแต่สมัยก่อนเกิดหายนะควอนตัมเมื่อพันปีก่อน ข้าวหอมมะลิจุดไฟใต้หม้อไม้ไผ่น้ำเดือดพล่านในไม่กี่นาทีและเมื่อใบชาถูกหย่อนลงไปกลิ่นหอมลึกแผ่กระจายทั่วเฮือน ราวกับสะกิดอะไรบางอย่างในใจเธอให้เต้นแรงขึ้น ควันชาค่อยๆลอยขึ้นเป็นรูปร่าง ในหมอกนั้นเธอเห็นหญิงสาวคนหนึ่งในชุดผ้าทอสีครามนั่งเฝ้าศรโบราณกลางศาลาวังที่มีหลังคาไม้ขัดประสานกับเปลวแสงพริบพราย เธอรู้สึกว่า นั่นคือตัวเอง เสียงบางอย่างกระซิบเบาๆมาจากในใจ เจ้าคือผู้เฝ้าศรควอนตัม ศรที่ถูกจารึกไว้ในเลือดของเจ้าทุกชาติภพ ภาพต่อไปคือน้ำตาและไฟสงครามภาพของศรที่ถูกหักกลางมือเธอโดยใครบางคนที่เธอเคยรัก และเธอเองก็ยอมโดยไม่เข้าใจเหมือนกับว่ามันจำเป็นต้องแตกเพื่อเริ่มต้นใหม่ เธอร้องไห้น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงในน้ำชา ผิวหนังของข้าวหอมมะลิเปล่งแสงอ่อน เส้นลวดลายเรืองแสงวิ่งไปตามแขนราวกับสัญลักษณ์ DNA ที่สลักในเนื้อ ไอชาพลิกตัวเป็นเงาศรก่อนจางหายไป เธอค่อยๆถอนหายใจยกถ้วยไม้ไผ่ขึ้นดื่มจนหมดหัวใจเงียบลงแต่บางอย่างตื่นขึ้นในก้นบึ้งของจิตใจ ศรเล่มสุดท้ายซ่อนอยู่ในตัวข้ามาตลอด ข้าวหอมมะลิเหลือบมอง THA 6000 ที่เงียบไม่พูดอะไร เธอลุกขึ้นยืนมองทะลุหมอกออกไปเบื้องล่างภูเขาสลับซับซ้อนเหมือนคลื่นหยักแห่งโชคชะตา พรุ่งนี้เธอจะลงจากยอดดอยพร้อมความทรงจำที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล